ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับพวกเราช่องน้องสุพุทธนะครับ นี่สวัสดียามเย็นนะครับ วันนี้จะมาเอาพ่อพายกลับบ้านนะครับนี่ กินน้ำไปลงน้ำนะครับนี่ก็เดี๋ยวเราน้องสุพุทธออกมาจากป่าเลยครับนี่ เราไปเอาอยู่นะครับ ส่วนคุณยายทับทิมเราก็ไปรออยู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูเอา ยาเสียไปที่งาครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ คุณบุญมันเอเวอร์จริงเลย กูเนี่ยก็โยกเลย <laughs> ตึกแข็งนิ่งเลยนะ นี่สไตล์การเดินของ พ่อพายโชคไพศาลครับนี่เดินไปค่อยๆเบาๆแบบนี้นะครับนี่สไตล์การเดินของเขานะครับ นี่ก็นำหน้าน้องสุพุทธไปแล้วครับนี่ก็รอน้องสุพุทธออกมาแล้วนะครับนี่ อีกสักครู่นะครับ แล้วตามตูดไปนะครับนี่ วิธีว่ามันก็คือยิงจากกูประกี ตอนนี้ก็ พอพายเรามากินหญ้ารอน้องสุพจน์นะครับตอนนี้ยังไม่เห็นน้องสุพจน์เดินมาเลยนะครับ ครับทางขึ้นโคกนะครับ
ตัวมุดตรงผู้จำหน้า
ฮะ
วันแม่จะจำทำยิงผู้บหน้า
นี่เราจะได้เดินลงคุณจูฮี เห็นแถวนี้ยากขึ้นเองนะครับนี่ ครับ แล้วน้องครับน้องสุพจน์ยังไม่เห็นจะมาเลยมาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นมาแต่ไกลๆเลยครับ เดินมาแล้วครับเดินมาแล้วครับเด็กดื้อ นู่นอยู่นู่นครับ กำลังเดินมาทางนี้นะครับ แวะกินต้นไผ่ใช่ไหมครับ ของชอบของน้องนะครับฮะ
ว่าคือตัวเองไรตัวเองบุญปลาอ้อหรือวันเป็นแค่ โอ้ย ว่าที่น่าฟัง
ครับมาแล้วครับกำลังเดินมาแล้วครับ นี่กินยาจะหมดเกลี้ยงครับ นี่ <laughs> โอ้ทางนู้นมาไม่ถึงง่ายแล้วครับ <laughs> แวะข้างทางบ่อยครับโอ้โห โอ้จะไปถลุง ไม้ไผ่เขานั่น แวะขโมยไม้ไผ่เขาบ่อยเกินครับ ก็เลยมาช้านะครับ ส่วนทางนี้กินยาจะหมดแล้วครับนุ่น ขอไฟครับ นี่กินเราน้องสุพุทธนะครับเดี๋ยวลงไปบ้านครับ มาเวฟ
ไทยคุณสมบูรณ์
เดี๋ยวถ่ายรูปตัวออน นี่ดูท้องครับดูท้อง ยัง มันคือทองแทนเมียมันนั่น
หาเว็บหาเมียให้มันเนี่ย เออ เอาเว็บมันเฮ็ดจังได๋ก็ได้เมียไว้เถอะ
ว่าต้องหาดอก ครับมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ เฮ้ย ดูน้องหมางงครับ <laughs> เจ๊ เนาะ โอ้มาหาเรื่องแล้วครับตอนนี้ นี่ครับมาแล้วครับวัยรุ่นของเราครับนี่ เจ๊ เดี๋ยวพาเดินไปบ้านแล้วครับ มักเตาะหน่อยเลย ยัง นี่ครับ จ้ว นี่มาขอเจียมด้วยครับนี่ กิน ใบไผ่ยังไม่อิ่มครับ เนื้อตัวนี้มอมแมมมาเลยครับ
การขึ้นมายังอยู่สร้างบ้านฮะ เฮ็ดเฮือนแล้วที่นี่